สวัสดีครับผมเพื่อนวันนี้เจอกับหมวดเคนะครับสอนสร้างสื่อตอนเช้านะครับ ผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเปิดค่าการมองเห็นนะครับ หรือว่าค่า engagement นะครับ ค่า engagement อ่าก็คือค่าที่อ่าผู้ติดตามนะครับ มีพฤติกรรมหรือปฏิกิริยาใดๆกับคลิปของเรานะครับอ่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าระยะเวลานะครับในการใช้คลิปหรือค่า average time spending นะครับผมค่าตัวนี้นะครับระบบจะคำนวณมาจากการที่ผู้ติดตามของเรานะครับ เข้ามาทำกิจกรรมในคลิปของเราเช่น การกดไลค์การกดรูปหัวใจ การส่งรูปหัวใจการทำอะไรใดๆก็แล้วแต่รวมถึงการคอมเมนต์ด้วยนะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับสรุปได้ว่าคะแนนที่จะมีมากที่สุดนะครับ ในการสร้างค่า average time spending เนี้ยเพื่อที่จะให้ค่า average เขาเอาไปเอาระบบไปคำเอาค่าตัวนี้ไปคำนวณออกมาเป็นคะแนนนะครับ แล้วก็จะส่งต่อคลิปของเราออกไปสู่ยังผู้อื่น หรือการประเมินในเบื้องต้นว่าคลิปของเรามีคุณภาพไหม มีผู้ดูไหม มีผู้ติดตามไหม หรือมีคนคอมเมนต์ไหม นั่นแหละครับ จึงมีคำที่เขาบอกว่าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการสร้างค่า average time spending ให้กับเจ้าของคลิปนั้นๆ ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ติดตามนะไม่เกี่ยวกับผู้เข้าไปดูนะ มันก็เลยเกิดมาเป็นมารยาทตรงที่ว่า ถ้าเรามีเพื่อนเราควรไปเยี่ยมเพื่อนไปดูคลิปของเพื่อน และเพื่อนเขาก็จะมาดูคลิปของเราเอง ฝากให้คิดครับ สวัสดีครับ